พี่น้องสวัสดีครับ มีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ เกิดขึ้นสวัสดีพบพ้อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official ครับ มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นหลัง หลังห้างนะครับมาเบิ่งเด้อแม่เกิดอะไรขึ้น
ก็ได้คลิปแล้วค่ะ เขามารักโทรศัพท์อีต่อไง
หรอ
ก็ไปถามอีไปสัมภาษณ์อีต่อเร็ว
นี่หรอคนนี้หรอ ไปแล้ว ไปสัมภาษณ์คนที่โดนขโมยก่อนนะครับ พี่พี่ตำรวจนะคะเพิ่งเพิ่งเอ่อจะจับนะครับ พี่ต่อสรุปยังไงอ่ะ
เขา คุณตำรวจบอกว่าถ้าถ้าเราจะเอาเรื่องเขา เราต้องเสียเวลาอีกเป็นอาทิตย์ ก็เลยว่าก็ พี่ก็เลยบอกเขาให้ตักเตือน ให้ตักเตือนเขา แล้วคุณตำรวจก็ให้น้องคนนั้นขอโทษ เขาเลยถามว่าได้ ได้ของกลางคืนยังได้คืนแล้ว
เออ
ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าได้คืนแล้วก็ให้ ให้เขา คุณตำรวจก็ให้เขาขอให้ฝั่งนั้นอ่ะ ขอโทษ ก็เลยให้อีนั่นออกไปเลยเลยว่า ต่อไปนี้ ต่อไปเธออย่ามาทำนี่ก็เลยว่า ต่อไปนี้อย่าทำแบบนี้อีก ถ้าเธอไปอยู่วงไหนเขาก็ต้องไม่อยากให้เธอไปเล่นด้วย
นางเป็นแดนเซอร์เหรอ
ไม่รู้
เอาแล้วแล้วแล้วมารู้แล้วมานั่งอยู่ล็อกพี่ได้ไง
ไม่รู้นะ เรารู้จักกัน รู้จักกัน ปีที่แล้วไป กินเหล้าอยากกินเหล้ากันกันเรากินเหล้าตัวนี้นะตัวนี้แบบ
อ๋อ
เป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อนอยู่ในคนอยู่ในวงหนึ่งแล้วเขาก็รู้จักกันก็เลยเออ
อ๋อ
เอาโต๊ะเข้ากันแล้วโน่นนี่กันไงก็เลยโอ้โน่นนี่กินเหล้าด้วยกันเนาะ
ก็เลยแบบเออก็เคยร่วมวงด้วยกัน
เออก็แบบว่า อืมแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ แบบว่าเราทำความสัมพันธ์ไมตรีแบบว่าเป็น
อ่า
เป็นเพื่อนกันอย่างนี้เนาะ
วันนี้นางก็ทักมาว่าเออจะมาหานางงี้เหรอ
ไม่ได้ทักไม่มีเฟซไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรนางเลย
ก็มาหาหน้างานเลย
อืมก็มากันก็มาวันนี้ก็เลยว่าเอาก็เหยิงมานั่งนะนั่งรออยู่ตรงนี้เอาก็นั่งรอดีนะว่า ก็ไม่อยากให้เข้ามาอยู่แล้วไงเพราะว่าก็ดูล็อกดูล็อกเราสิ
ใช่แล้วแล้วเราเสื้อบอขันเอาห้องน้องไปก็คือแล้วโลดดิเสียไปเลยดิ
นั่นแหละ
อ่าเป็นคนเซอร์เพอร์แม่แล้วไม่รู้ว่าเอาไปไว้ลืมไปไว้ไหนอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าอุ้ยเขาไปลืมไม่ใส่ถ้าจะไม่เอาของน้องอ่ะแล้วโลด
แล้วนี่ก็เลยว่าเอ้า ก็เลยว่า
จะมาตั้งงีตอนไหนว่า
ได้ยินตอนฟอสิบห้าคู่
มันมันไม่เห็นโทรศัพท์แล้วเหรอ
สิบห้าคู่ ไอ้บาสเลยว่า น้องบาสเห็นว่าเดินออกไปข้างนอก
เออ
ไปฝั่งนี้ มันก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับโซเฟียนี่จะให้ดูนะ แต่ว่านี่ตัดตัดรูปมันทิ้งแล้วตัดรูปน้องโซเฟียออก
รอไหนขอดู
นี่ นี่นะโอ๊ย
อะไรกี้เข้าไป
นี่ แต่ว่านี่ตัดรูปตัดรูปน้องน้องโซเฟียออก
อ่า
แต่ตัดรูปนี้โพสต์โพสเฟซบุ๊ก
อันนี้ถ้าถ่ายรูปนี่คือเอาโทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่ไปถ่ายรูป
แต่ไม่ได้บอกพี่ใช่ไหมว่า
แต่ไม่ได้บอกไม่ถ่ายรูปปุ๊บ แล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ออกไปเลยเหมือนถ่ายรูปแล้วแล้วก็ปิดเครื่องโทรศัพท์แล้วก็ขโมยโทรศัพท์ไปเลย
หรอเอาแล้วเขารู้รหัสโทรศัพท์พี่ได้ไง
ไม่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 รู้หาหน้าจอรหัสหน้าจอสิบสามตัว รหัสหน้าจอสิบสามตัว
เขาไม่รู้ใช่ไหมรหัสอะไรแต่คือมันก็กดถ่ายได้เนาะ
ใช่ ใช่แต่ว่ากดถ่ายได้เอามันเป็นกล้องไอโฟนนี่ไง
เออ เออเออ
แม่โจแชร์ไปละ
โอเคที่หลังพี่ต่อก็ต้องระวังเวลาที่คนมาล็อกเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวก็มีอาร์มด้วยอาร์มก็นั่งตรงนี้นะครับแต่อาร์มอยู่ข้างในเขาไม่ค่อยไปยุ่งข้างในไงเพราะว่าเวลาที่พี่ต่อเอาคนมาเขาก็จะนั่งอยู่แต่ตรงนี้เนาะ นี่เลย เพราะว่าจะจะไปนั่งข้างในก็มันไม่ก็ไม่ควรเนาะเพราะว่าของอาร์มอยู่ตรงนู้น เพราะเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ
บทเรียนแต่ว่า ตอนแรกคือ
เวลาก็อย่าเวลาเขาชาร์จแบตเขาก็บ่ต้องชาร์จไว้จังซี่เขาก็ หรือว่าเขาก็จะเอาไว้ในลังสิแม่ เพราะว่าขัดขัดเอาไว้ใน
ไม่ไม่ทุกครั้งก่อนทุกครั้งตอนเต้นนะจะเสียบชาร์จแบตจะเอาใส่ใต้รังตลอด
เออเอาไว้ในลังเพราะว่ากว่าจะยกอันนี้ออกกว่าอะไร เพราะว่าอย่างน้อยๆคนก็เห็นคนข้างล็อกก็เห็นว่าเออเขาเห็นมันยกอันนี้ออกเด้อมีพิรุธแล้วสินะ
คนนี่มีคนแชร์เจ็ดคนแล้ว
เออเออเดี๋ยวน้องไปแชร์ช่วย ไม่ได้ไม่ได้ โอเคคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวพี่น้องเห็นหน้าโจรแล้ว
นี่ พี่บิลีฟน่ะ นี่
รู้จักนาง
นายจะรู้จักกันเพราะว่านี่ไปกินเพราะตัวอยู่หนึ่งจะมีบิลีฟมีต่อ
อ่า
มีแม่ไก่มีมิเจมีพี่สิศักดิ์
แล้วเขาเขาแชร์ว่าอะไรเขาแชร์แคปชั่นว่าอะไร
ขอพี่ว่าเอาลูกอย่าหายเหตุจักเถื่ออย่าเหตุจักเถื่อเด้อ
เด้ออ๋อ แรงมาก ไม่ได้เนาะอันนี้คือว่ามีเจตนาในการขโมยแล้วแหละ
ไม่ไม่อยากว่า ไม่ได้ขโมยนะ แค่ยืมไปถ่ายรูปเอ้ายืมไปถ่ายรูปแล้วเธอต้องปิดเครื่อง และทำไมอาจารย์จะยืมทำไมคุณต้องบอกเราก่อนเราขึ้นเต้นใช่ไหม
แมน
ใช่ อันนี้กูลงไปแบบไม่ได้บอก เข้าข่ายลักลักทรัพย์ไหม
แมน
ใช่ไหมล่ะ
จริงๆก็เอาเรื่องได้แหละแต่พี่วันนี้พี่ก็ต้องไปโรงพักกับนางไง
ใช่ ใช่เลยต้องไปโรงพักแล้วมันก็
ใช่
มันก็อีกยาวไกลไงแล้วไปปุ๊บ แล้วต้องกลับไปกลับมาเป็นอาทิตย์เลยคุณตำรวจบอกอย่างนี้เมื่อกี้ เป็นอาทิตย์เลย
โอเค
แต่งตัวก่อน
บาย สู้ๆค่ะ คลิปนี้ก็ไว้สำนีเด้อพี่น้อง มีอย่างแต่ต้องเก็บของไว้ดีๆนะครับที่หลัง